กราบสบายดีพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญมี channel อีกแล้ว มาในมื้อนี้สาวบุญมีก็ได้มาทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้ยินทางทีมงานอันของลุงใหญ่เพิ่นเนาะว่าสิมี FC เนาะ ทางอ้ายเพิ่นก็สิมาหลิ้นนำเนาะพี่น้องเนาะ สาวบุญมีกะกับทีมงานก็สิได้มาหลิ้นนำเพิ่นเนาะ ก็สิได้เข้าไปโอ้ไปลมทางเพิ่นได้เนาะ กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้สาวบุญมีก็อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ ก็มาหลิ้นเนาะ มี FC ฝั่งไทยมาหลิ้นเนาะ สาวบุญมีก็ได้มาหลิ้นนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
เอาพวกมือเอาเลยเด้
ทางเฮ็ดกินเนาะนี่กันเนาะ
กินข้าวเที่ยง
กินข้าวสามัคคีมื้อนี้
โดย
สามัคคี อยู่ทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะ
แม่น
FC เพิ่นมาเยี่ยมยาม ก็เลยจัดพาข้าวสามัคคี
ต้อนรับเพิ่นเนาะ
แม่น
ฮะ เหลือยัง
ก็แต่น้ำตาลมาใส่ ถ้าน้ำปลาใส่จักหน่อยก็ได้
ใส่แล้ว
อันนี้เฮ็ดสองถ้วยเนาะครับเนาะ
เจ้ามีเจ้าบ่อยากไปลองบ่ตำบักหุ่งนี่
เจ้ามันตำแซ่บแต่ก่อน เจ้ามื้อนั้นแต่งแจ่ว
ข่อยยินว่าเจ้าแล้วตำแซ่บ
เจ้าแต่งแจ่วมื้อมะม่วงกินกันสติมันเด้ยังแซ่บ
คนละสูตรว่าอันนี้ นี่ตำบักหุ่ง
นั่น เริ่ม
ไม่
มีคนหิว
นั่นลืมเอาน้ำเบติ
จากอยู่แต่
ผู้หนึ่งแม่นหนูเด้อ หิวแล้ว
สบายดีเด้อ
กินอยู่
โดย
สบายดีสาวบุญมี
โดย
ว่าสิซิมฝีมือสาว สาวบุญมีนี่ต้มไก่แซ่บเนาะ
แม่น
ตำบักหุ่งนี่ยังบ่
เคยได้ซิมบ่
ซิมจักเทื่อ
ตามแล้ว
โอ้ บ่ตายเพิ่นว่าบ่แซ่บก็ขอเพียงแต่สาวบุญมีตำ ว่าจังได๋บาด
บ่แซ่บให้ว่าบ่แซ่บเอาเด้อ
ว่าจังได๋สาวบุญมีเจ้า
สาวบุญมีก็บ่จักคำสิว่าได้เนาะบัดนี้
ก็มีแต่สิตำนะบาดนี้
ถ้าสาวพวงมาก่อน
มีตำแซ่บบ่แซ่บบ่ว่ากัน
ไผ จักไผสิตำก็ไผก็จับกล้องบ่ถูกคน
แม่น
อย่าเป็นเจ้าอยู่อันสัก
แม่น แม่น แม่น
สิจับคือกัน
เอ้า
เออ เปลี่ยนกันกิน
เปลี่ยนกันกินเนาะ เปลี่ยนกันจับ
มันจะได้สองโคก ได้แบ่งคนละโคกที่ละนี่
เนาะพี่เนาะ สาวพวงเพิ่นก็มาได้เนาะ
มี
มาเอาอันน่ะ
เบิ่งตามเลย
น้ำตาลเนาะ
ย่างกุ้งแล้วก็ปลาหมึก เนื้อหมู
หลายอย่างเติบเนาะ
โดย แม่น
ลองสีอันน่ะ ลองซิมสีมือสาวแก้วเมียแล้ว
ว้าย ข้อยตำโคกเดียวเด้อ
บ่พอแล้วซะเนาะ
เอาซิมคนละโคกเด้
คนละโคกบ่
คนละโคก สาวพวงได้เนาะ
จักสิแม่นไผวะ ไผก็อยากซิมสีมืออันว่าสาวบุญมีเพิ่น
นี่แหละต้องได้ซิมนะมื้อนี้สาวบุญมีเจ้าน่ะ ตามเด้อเจ้าน่ะ
แม่ครัวเฮา
ได้เลย
กันบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเอาเด้อ
โดย ญาติอาจจะหนาวบ่ได้กินเนาะ
อย่าเผาเลยกว่า
มาคงเนาะพี่น้องเนี่ย
โคกกับหมูหุง
เทียดสองโคกเอาได้สะพวง
โอ้ฉันบ่คิดว่าโคกเดียวมันก็ล้นแล้วเนาะ
คอยสิตามโคกหนึงโคกหนึงนะให้สาวบุญมีเพิ่น
แม่นเลยแม่นเลย ตอนหนากล้องน่ะใส่ในน้อยลาย
ใส่ลายกัน อันนี้หนักกล้องใส่หน่อย
ว่าหยอกเลยคันบ่เว้ากับบ่ได้หัวเนาะสักแก้ว
แม่น มื้อนี้ข่อยได้เข้าหน้ากล้องบนมือเด้อ
ดัง
ข่อยดังก็มู
ดังก็หมู่เนาะ
ได้เข้าหน้ากล้องเลยนี่
แม่ครัวเนาะ
เสียบเด้อ
แม่ครัว
ฝากติดตามช่องข่อยหน่อยเด้อ
เลย
FC วัด
สาวลาวเมืองเซโน
ทุกคน
เฮ็ดหยังครับตำบักหุ่งบ่ดิ
ตำบักหุ่งจ้ะ
โอ้สูตรตำบักหุ่งเพิ่นเอง
แม่น
ผมเครื่องก่อนเนาะ
แม่
โอ้หนักสูตรของไอ้ทางพี่
สูตรทางฝั่งลาวเฮา
ทางฝั่งลาวเพิ่นไปตำเครื่องก่อน อยู่ไทยล่ะใส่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 กันเบิดเลย
บ่มันไม่ว่าเอาเครื่องลงกับ กระเทียมของหมักพริกมันจะได้อันเข้ากัน
อืม ถ้าบ่มาก็จะบ่ได้ฮู้วิธีฮู้สูตรก็ได้ดิ
สิได้ หมักนาวเฮาได้สิบ่พอเนาะ
หลัง จากตำใส่เครื่อง
ปลาสิรัดมีหมักนาวอีกบ่
มีสำใดก็ใส่สำนั้นเลย
เล่น
ยัน
มันแบบ
มันบ่สมบ่
นะ
บักนาวบ่พอกับมะขามมีอยู่บ่
ความเปียกเนาะอ้ายเนาะ
กำลังซอยหมักกระเทศลงเนาะ
แม่น
สบายดีได้เด้อ
สบายดีครับ
โดยสบายดี
สบายดี
ฝากเด้อช่องตุ๊กตุ๊กแฟมิลี่เด้อครับเด้อ
โด
โดย
มาเป็นเด็ก YouTube ฝึกหัดเด้อ มาเป็น YouTube ฝึกหัด
ติดตามช่องอ้ายเพิ่นเด้อเนาะเพิ่นก็ให้ตั้งใหม่บ่
เขาได้ตั้งใหม่ครับได้
อ๋อ
โดย
ได้ร้อยกว่าคุณ
โดยโดยโดย
เขาได้สมาชิกร้อย
สายลุยเลยเนาะมาคนเดียวเนาะ
ครับอยากมาหูจักน้ำ
มื้อนี้ก็มีหลายเมนูอยู่เนาะ
แม่น
มีกุ้งปลาหมึก
กุ้ง
อันนี้
ลงทะเลบ่มื้อนี้
โดย
ลงทะเล
ทาง FC เพิ่นเอามาเนาะ
อ๋อทางอ้ายเพิ่นเอามาบ่ ซื้อมาแต่ภาคคุณบ่อ้าย
ไกลเติบแล้วเนาะ
ครับซื้อมาแต่มุกดาหารกุ้งหมึก
อ๋อ โดยโดย
เพิ่นก็สิมากินอาหารเที่ยงทางเฮา
มากินข้าวเที่ยงน้ำกันนี่แหละครับฮักแท่งกันนี่แหละ
ถ้ามีแกงหน่อไม้คือสิแซ่บเนาะอ้ายเนาะ
อาหารบ้านๆเนาะ
ข้าวปลาอยู่
แม่น
คนที่สองก็คือสิแม่นสาวบุญมีเนาะต่อไป
พวงแล้วข่อยว่ะ
อยากชิม
ไปก็อยากลองแต่สีมือสาวบุญมีว่ะเนาะ
แม่น
กระแดกนัวก็มีเรียบร้อย
สาวบุญมีหลายเสีย
เจ้าต้องได้ตามได้สาวมีเจ้าบ่รอดแล้ว
ใส่ลายกับเข้มเด้อ ข่อยหาบ่วงเลยเนาะ
วงหายบ่ผมป้าปีกหมูกระซุกเลยพี่น้อง
ถูกแล้วเนาะ
คุณนะ
มาสุกเอ้ยมาหั่นนะแม่
เมื่อหั่น
มือหั่นเด้อ
ผู้สาวเฮาอีกแล้วหั่น
ผู้สาว
สาวค่าจับกล้อง
แม่น
มีแต่ยู
จับกล้องก่อน
ทูบเบอร์ วิถีชีวิตยูทูบเบอร์
จัดให้
ไงหลีกแล้วก่อนเนาะ
ส่วนจะได้แต่ละคลิปบ่แม่นธรรมดาเด้อครับ
แม่น
ได้แอนไฟนะ
อ่ะอีกจาน
เออเนาะ
จาน
กุ้งก็มีหมึกก็มี หมูก็มีตำมะกุ้งก็มีอีก เอา แซ่บๆทั้งกัน
เป็นอีกได้
บ่ลืมบ่ลืมดอก
บ่ลืมเนาะ
แม่น
นะ เนื้อหมูก็ได้ย่อยสุกมาเรื่อยๆนะ
อาหารว่างเขาก็พากันกินเรียบร้อยทางนี้ แจ่วปลาเด็กเนาะ
มาแต่พังพุ่นเลยค่ะพวก
แม่น
ทางไทยเพิ่นเอามา
เพิ่นก็เอามาแต่ฟังคนละเรื่อง
หายากได้เนี่ย
ม่วนอีกเนาะ
คักได้ตำแตง
แม่นตำไปก็
เจ้าเขาว่าหายากคกนี่นะ
แม่นต้องต้องต้องอยู่ดิ
กินแบบบ้านๆนั่นแหละซอยก็ซอยแบบบ้านๆเลย แบบยืนซอยเลย
จัดเลยครับ
เบ่งครึ่งๆเด้อ
เอา
แม่สาวบุญมีบ่น่ะ
ไปจะตำ
พวงหนึงเด้อเจ้าน่ะ
ฝีมือไผจะพาน
เออแม่นแม่น
เลือกเอารถแล้วเนาะ
มื้อนี้มัน
ของข่อยก็แซ่บกว่าย่องเอาเด้อ
บัดหน้าบ่ตำให้กินได้เนาะ ถามอัน
กินข้าวกับ
บ่ยองว่าแซ่บ
บ่าวเล่าวสาวเล่าวเมืองเซโนบ้านโคกใหญ่เด้อครับ
เอาถั่วเอาจานมาเด้อ บ่ได้เฮ็ดซิมด้วยบ่นี่
กินด้วยค่ะบุญมีไป
ผมจะ
แม่น
ด้วยค่ะ
อายเป็นชิมก่อนเนาะแม่น
น้ำปลาบ่
ทานน้ำปลาใช่ไหมหวานออกทรงหวานนะ
อันใส่
น้ำปลาเนาะ
อ่า
มะนาวหน่อย
ใส่น้ำปลาใช่ไหมกับใส่หมูน่าวก็ได้การนะครับ เอาแซ่บแซ่บ บ่แซ่บก็ว่าแซ่บ
กินข้าวอยู่ตรง
แป้งนัวหลายบาทนี่
กับบรรยากาศเด้
บ่ใส่บวงน้อยเดียวเป็นว่า
ทางนั้นก็นั่งรอถ่านเนาะ
มาได้การเลยครับ
รับแล้วสบายดีเด้อ
โดย
สบายดีเบิดมื้อมื้อนี้
โดยสบายดีเบิดมือบ่
โดยโดย
จ้างได้ไข่ป่ะ
โอ้ยเริ่มไข่อีกแล้วนี่ฮะ
เอ้าคือว่าฉันเนาะ
ไม่นั่งถ่ายแล้วมันหน่อยมันเอาในนี้ไปแดดไปแดด
นอนถ่านอนถ่า
นอนถ่าก่อนพี่น้องเอ้ย
บรรยากาศธรรมชาติ
บรรยากาศ แดดแห้ง
แดดเนาะแม่น
พาพี่น้อง
แดดแห้งเพราะว่าตอนนี้ก็12โมงบ่สักบ่
แม่น
ตอนเที่ยงเนาะ
2 โมงจะเข้า บ่ายโมงเลยเนาะ
แม่ น
โอ้สะดวกให้
สะดวกเพิ่นกันเนาะ ล้างจานเนาะ
สะดวกก็ล้างจานให้เพิ่นอยู่
ใส่ตำมะฮุ่ง
ล้างน้ำเปล่านะครับ เอาโลดเอาโลด
สีสันตำมะฮุ่ง
ครับครับ คืออยู่เนาะ
เดียวพี่น้อง
เดี๋ยวเข้มหน่อยนึงเด้อ
เข้มบ่
เนี่ยบางอันคือว่า
บ่เป็นหยังดอกเพราะว่าในนี่ก็มีคนมาเข้มอยู่ได้แม่
ไข่เด้เนาะ
มีคนมาเข้มอยู่ได้มาในนี่ก็
ต้องเตือนไว้ก่อนได้
ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้ว
ต้องเตือนไว้ก่อนเด้
เออ
ถ้ามันเค็มคือจะแก้นะฮะ แต่บ่เค็มก็ถือว่าได้ไป สามจานนะ
มีอันทูหอมจ้ะ
ผู้เฒ่าเดี๋ยวให้เปิ้นระบ่อยปลาหมึก
ไปแล้วเดี๋ยวเสียจัดอีกจานเอาสามจานเด้เพิ่นจานหนึ่ง
เอาเนื้อให้เปิ้นน
ก็เสพไปเนาะ
แม่น
ำเออ
หอมห่วยๆอยู่เนาะ
เปิ้นตำด้วยผู้สาว
เอาผู้สาวตาม
เป็นข้าวเที่ยงเนาะ
แบบแยกก็เนี่ย
แม่เจ้าดวงนะ
แยกสาวตามน้ำอีก
แม่ผู้สาวน้ำไหน
แม่ผู้สาว
ตามสาวบุญมี
อยากให้ตำหุ่งทุกคนเลยพวก
ถือกล้องให้เพิ่นนะถือกล้องให้เพิ่นนะ
เนาะ
วันนี้สาวมีตำบัดนี้
จะปิดก่อน
เทียมเด้อ
มาเด้อมาเด้อ
บ่ทุกที่นี่ได้กินอดสิบ่ไหวแล้วได้กิน
แซ่บกันเด้อเอ้ามื้อนี้ก็สีมือผู้สาว สบายดีเด้อสาวบุญมี
โดยสบายดี
เอ้ยตำ
ไปสิตำมา
โดยอันนี้ไป
หัวสิแซ่บดูบ่เนาะ
แซ่บอยู่ดอกเนาะ
เอาโลดเนาะไปทันเวลาเฮา
แม่น
เป็นหยังบัด
แม่นอ่าเราเพิ่นอยากเข้าแห้งแล้ว
สบายดีเด้อสาวดวงตีบ่
โดยสบายดีสะดวก
สาวพวงเพิ่น
โดยสบายดีเด้อเนาะ ข้าจับกล้องให้สาวบุญมีอยู่ตอนนี้
กล้องเด้อหาผมตั้งไว้เด้อกล้องมันกล้องมันเด้อ
เตรียมจัดเรียบร้อย
เคยมีเพื่อน
นอนมาห่างก่อนเข้าไป
เอาตั้งอย่างอย่างกินเรียบร้อยแล้วเนาะเนาะ
ข่าวข่าวสาวงามธรรมชาติที่หาดตะปุน
โอ้ยสมว่าเป็นเนาะให้อะเนาะ
เอานี่ใส่ก่อนได้ไหม เอาน้ำตาลกับ
กิโลบางมุ้งมาต้น
ผู้สาวสาวบุญมีลงฝีมือเนาะให้แซ่บๆแล้วสาวบุญมีเด้อ
เคยกินในกุ้งเนาะ
ขาชิมเด้อ
แต่กุ้งใหญ่
สาวบุญมีบ้านโคกใหญ่บ่ช่องใดก็ครับนี่
ช่องอัน
สิได้กินสิได้ชิม
channel
บุญมี channel โอ้มื้อนี้ดิยูทูบเบอร์บ้านโคกใหญ่มาตำมาคุงให้กินเนาะ
กุ้งน้อยนะ
โชคดีคักเลย บ่ธรรมดาเด้อนี่
ในซีมสีมือสาวลาวเนาะตำมากุ้ง
คู่คือกัน
รวมกัน
ทางสาวเลยเนาะแม่นอันนี้ก็กุ้งพันบ่
สิเคยกันอยู่ครับ
กันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อมา
ไปอยากทำแซ่บได้สองโคกพอดี
มาเบิ่งผู้สาวคน
สาวบุญมีคนโก้คนเซโนคน
กินก่อน
ตามมาหุ้งให้แซ่บเลยนะ
แซ่บแน่นอนเพิ่นว่า
เนาะใส่จักมากสาวบุญมี
เผ็ดจังบ่
รสชาติจัดบ่เว้านั่นเนาะ
สาวเซโนบ้านโคกใหญ่
เพิ่นตำมาหุ่งให้
เบิ่งสีสันก็คือสีเพชรอยู่แล้วเบิ่งแดงๆครับ
สาวมี
เนาะสะดวก
เผ็ดจัดแท้เนี่ย กูถ้าพูดกันขนาดไพ่ไหม ลาบนั่นแหละพนัก
ไผใหม่อ่ะปิ้งหมูบ่ โอ้ ทุกคนเลยเออ
แต่ผู้สาวหลาย
ไผใหม่เป็นปิ้งหมูเด้อเนาะ
เกิดเข้าใจเลย
แต่ผู้สาวที่ทางนั้นเด้อไผใหม่ทางนั้น
สาวมีตำอ่ะ
แม่น
สาวตำหลาย
ทางนี้
แม่น
หมูเนื้อหมูมัน
แม่น มาจะเบิ่งผู้สาวตำ
เอาแซ่บๆเด้อสาวบุญมีเด้อ
ใส่หยังแน่นอนนี่
ใส่ปลาแดกใส่ปลาแดกเนาะ
ถุงย่างดีหมดเน่าใส่เรียบร้อย
ถึงนัวใส่แล้วบ่ ใส่หลายแซ่บหลายเด้อ
แป้งนัวขาดบ่ได้
แม่น
นี่ตัวสำคัญ
ตัวตัดสินก็คือแป้งนัวนี่แหละ
ทีมงาน
เน้นๆมันเสียบเลยจะคืนนะ
มาเยี่ยมมายาม FC มาทางฝั่งไทยพี่น้อง
ทีมงานสองเกี้ยงบ่เฮ้ยหรือทีมงานยังเฮ้ย
โดย
ผู้รอกินข้าวก็มีอยู่เด้อครับ
ย่างหมูไป
เอาเฝ้าเฮ็ดกันนะ
ล่าสุดเนาะเบื้องหลังเนาะถ่ายทำ สาวบุญมีตำมาหุ้งทุกคนเลยนะ กินข้าวยามเที่ยงๆเนาะ
FC เพิ่นมาจาก
ยาโสธร
มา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  กินตำมาหุ้ง
ต้องชิมน้ำมันก่อนว่าจังขาดหยังเขาต้องใส่
ขาดหยังเนาะแซ่บบ่
ขาดจังไดบัด
เบิ่งสีหน้าแล้วก็ฮู้เลย <laughs> ขาดปลาแดกบ่
ขาดปลาแดกใส่ปลาแดก
ฟังคุณก็กำลังเตรียม ตั้งแล้วครับ เตรียมตั้ง
ใส่บัดนี้
ถ้วยนี่แปลว่า แก้วนี่ต้องเอามาอีกจาน
แม่แก้วนี่ถ้าเอาถ้วยนึงได้เพราะว่าจะเอาไปพุ่นกันกันได้
ใส่บ่รสสาวบุญมีเลย ฮะ กระเทิน
แม่นใส่ไปเลย
แม่นจังหน่อยสิว่าบ่แซ่บได้อเนาะ เฮ้ยลุงใหญ่ก็ย่านแต่บ่ได้กินเนาะ
เอา เอาก่อน
ยกยกยกเลย เข้ากัน
กระบวงคนน้
บ่แม่นเนาะเฮือนเนาะ จะมาเนาะ
ำแต่ว่างาขอมเด้อ <laughs> ขอมเด้อห้าได้นี่
บ่ธรรมดา
เห็นแบบชม
แต่ยูทูบเบอร์คนดัง บ้านโคกใหญ่เมืองเซโนตำบักฮุงให้กิน
เลย
วาสนา
เห็นแบบเปรี้ยวปากได้บาดนี้
อ๋อสีสันนะเบิ่งไง
ชิม
แต่แซ่บอยู่ได้เนี่ยคือสิเผ็ดอยู่ เอาไปเผ็ดรสตำหงมันจังแซ่บถ้าบ่เผ็ดบ่แซ่บได้
ซีมเหรอสาวนี้
สะดวงไปชิมแม่สะดวง
เอาสาวนี้ซีมพอละ คือจะจัดเลยสาวพวงเลย
เผ็ดเลย
เรียบร้อย
เป็นอะไร
มาซีมาอย่างเผ็ด
ถ่ายเบิ่งซิกินแล้วเนาะ
เบิ่งข่อย
เผ็ดก็อย่าดอกคะแนนเผ็ดแซ่บๆเด้ รสจัดเด้จ้ะ
หน่วยกล้าตายมาอีกคนนะ
จังไดขาดหยัง
แซ่บเอาเลย
อ้าวกะยาแล้วเฮ้ยแซ่บอยู่แต่เผ็ดล่ะ น้ำตาลใช่ค่ะว่าเผ็ดน่ะ
มีแนวแก้มอยู่ดอก
เออฉันได้สักแซ่บ
อ๋อมีแนวแก้มอยู่ดอก มีเนื้อมีอย่าง
แม่
อยู่ เอาถ้วยได้บ้านเตรียมถ้วยไปนะ
เตรียมถ้วยมาใส่เตรียมถ้วยมาใส่ เจียว เอาใส่ถุงยางเลย
เนาะพี่น้องเนาะกำลังกินข้าวเนาะนี่กันเนาะ
ได้อยู่
จุกมาจวดพี่น้องเอ้ย
มาลองเลย
มามา
เนาะกินข้าวแล้วบ้านกินข้าวสามัคคีเนาะ
แต่อาหารแซ่บเนาะลงทะเลไปพี่น้องเลยมัน แจยูทูบเบอร์ทั้งนั้นเนาะทุกคน มามามา ลงทะเลได้มื้อนี้พู
แม่น
สบายดี
ตามมง
ได้หลายอย่างเนาะสะพวง
กุ้ง
แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ทางอาย
มันอยากเนาะ
เป็นจะแซ่บ
พ่อตากับทีมงาน
มีก็สิได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะกะขากล้องก็บ่มีเนาะกะสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ
เอาเลยนะครับเอาเลย
มามา
เฮ้ย
ผมเห็นเลย
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ว่าเราได้รับประทานอาหารกับทีมงานยูทูบเบอร์
แม่น
มาร่วมกันเนาะ
แม่นเป็นครั้งแรก
กินแม่ทุกคนเลย
หมายถึงว่าทีมงานเยี่ยมแม่นเนาะ
ถ้าว่า
โดยโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางเสาร์นี้ก็ มาหา FC ฝั่งไทยเพิ่นเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมยามทางทีมงานลุงใหญ่เนาะสาวบุญมีก็ได้มา กินข้าวนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวบุญมีก็สิจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะก็ฝากให้พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเด้อสำหรับคลิปนี้ถ้าสาวบุญมีเว้าผิดพลาดประการใดเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็สิกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี